สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ กล้องถ่ายรูป
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่อีกแล้วนะคะ ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่น วันนี้พี่โม่จะมาสอนทำ กล้องถ่ายรูปจากกล่องกระดาษนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวพี่โม่บอกว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เอาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ เราจะเริ่มจากตัวกล่องก่อนนะคะ กล่องนี้มันจะเป็นสีดำใช่ไหมคะ เรา ทำอันเนี้ยเป็นเลน เป็นเหมือนเลนนะคะ ก็จะเอาแก้วมา แล้วก็ตัด พอเราตัดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นกลมๆมีความหนานิดนึง นี้ โอเค ทีนี้เราก็เอามาติดตรงกลางของกล้องแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็ทากาวเลยค่ะ วางลงไป ประมาณแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้เลนส์แล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นชัตเตอร์ค่ะ ตรงนี้เล็กๆ เอากระดาษนะคะ ชิ้นเล็กแล้วก็มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ แบบนี้ค่ะ เพื่อเอามาทำเป็นปุ่มชัตเตอร์ ตรงนี้ นี่ โอเค แล้วติดกาวลงไป เห็นไหมคะ ติดกาวลงไปเป็นชัตเตอร์แล้ว อ่า ทีนี้ เราต้องมาทำช่องตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า viewfinder นะคะ เป็นช่องเวลาที่เราถ่ายรูปเราจะต้องมองผ่านเลนส์ตรงนี้ อันนี้เป็นกระดาษ เราก็เอากระดาษสีน้ำตาลมา ให้มันมีความแข็งสักนิดนึงเพื่อจะได้งอได้แบบนี้ โอเค ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ประมาณเท่านี้ แล้วก็เราก็จะเจาะช่องนะคะ อ่าทีนี้เราได้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะเป็นช่อง viewfinder ช่องสองภาพ แล้วก็พับค่ะตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มีรอยที่จะมาติดกับกล่องได้นะคะเสร็จแล้วเราทากาวด้านหลังของกระดาษเลยค่ะ แล้วก็เอามาติดตรงนี้เลย นะคะน้องจะเห็นว่าอันนี้มันตั้งได้นิดนึง ทีนี้เสร็จแล้วค่ะเราก็ทำสายคล้อง เอาสายมาแล้วก็ ทาบไปข้างหลังนะคะ เอาเทปมาติดเลย สายอันนี้น้องๆอาจจะเป็นเป็นริบบิ้นหรือเป็นเชือกที่ผูกของขวัญมาห่อของขวัญมาของคุณแม่ก็เอามาทำของเล่นได้จะได้ใช้ของที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ เอาละค่ะทีนี้เราก็ได้สายคล้องคอแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้พี่โมจะ เพิ่มไฟแฟลชตรงนี้นิดนึงเป็นตรงนี้เป็นสีแดงเป็นจุดเล็กๆนะคะกล้องถ่ายภาพจริงๆจะมีแฟลชอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาเศษผ้าเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัดเลยค่ะ ได้เป็นวงกลมแล้วค่ะเล็กๆเป็นเหมือนจุดนะคะ แล้วก็เอามาทากาว ติดลงไปตรง ด้านหน้าของกล้องนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะได้กล้องถ่ายรูปที่เป็นหน้าตาที่เราทำเองเก๋ไก๋นะคะ น้องๆจะชวนเพื่อนมาทำที่บ้านสนุกๆนะคะในการเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สัปดาห์หน้าพี่โม่จะมาประดิษฐ์ของเล่นอะไรน้องๆอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ